พามาชมคลิปครับ อีกคลิปหนึ่ง เพิ่นเพิ่งออกจากศูนย์มา นี่เลยสดๆร้อนๆ ถ้าผู้ใดสนใจก็ตามเบอร์โทรนี่ได้เลยเด้อครับนี่ ตัวนี้เป็นล้อตัว N5 ครับ N5 SE เป็นตัว limited ครับ สีแดง แถมครบคือเอาฝาครอบน็อตล้อ พร้อมโหลด อย่างงาม เดี๋ยวขอหมุนล้อให้เข้าก่อน นี่แล้วตัวนี้ลูกค้าเขาออกรถมาได้เพิ่งออกมาเพิ่งออกจากศูนย์ นี่แหละทรงงามๆคันนี้บ่ต้องดัดแนวครับหน้า2หลัง3หน้า2หลัง3หลังแค่ใส่แค่กล้องโหลด ใส่กล้องโหลดนี่ตัวนี้เพลาถ้าใส่กล้องโหลด3นิ้วเพลาเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่หยันครับ นอกจากเราสิดัดแหนบเด้อ ทรงงามๆครับผมบ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลายครับขี่แบกข้าวสารขี่ค้าขายได้สบายครับตรงนี้ ฝาก FC นำเด้อครับ ติดตาม แต่คันนี้เพิ่มเงินจากบาทตี เพิ่มอยู่16,500ครับ มันเป็นล้อตัว N5 ราคาที่สูงอย่างน้อย คันนี้ลูกค้าเพิ่นเอาล้อกระทะเทิน ล้อกระทะป้ายแดงแล่นห้ามเกิน200โลเด้อครับ16,500ครับ พร้อมโหลด เลย แล้วก็พร้อมของแถมครบ เรื่อง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ